ใครบ้างที่อยู่ในกลุ่มเปราะบาง เมื่อพูดถึงกลุ่มเปราะบางในบริบทของนโยบายเงินดิจิทัลของรัฐบาลไทย กลุ่มที่อาจได้รับผลกระทบหรือมีความเสี่ยงสูงในการใช้งานเทคโนโลยีทางการเงินดิจิทัล ได้แก่ หนึ่ง ผู้สูงอายุ คนกลุ่มนี้มักมีทักษะทางเทคโนโลยีที่ต่ำกว่ากลุ่มวัยอื่น และอาจไม่เข้าใจการใช้งานระบบเงินดิจิทัล ซึ่งอาจส่งผลให้เกิดการใช้งานผิดพลาดหรือเสี่ยงต่อการถูกโกง สอง คนพิการ ผู้พิการบางกลุ่มอาจประสบปัญหาในการเข้าถึงและใช้บริการดิจิทัล เช่น การมองเห็นหรือการได้ยิน ซึ่งส่งผลให้การเข้าถึงเงินดิจิทัลยากขึ้น หากระบบไม่รองรับความต้องการเฉพาะทาง สาม คนยากจนหรือรายได้น้อย กลุ่มนี้อาจขาดโอกาสในการเข้าถึงอุปกรณ์ดิจิทัลหรืออินเทอร์เน็ตที่มีประสิทธิภาพ ทำให้ยากต่อการใช้งานเงินดิจิทัล รวมถึงขาดทักษะทางการเงินที่เพียงพอ สี่ คนในพื้นที่ชนบท แม้ว่าจะมีการกระจายเทคโนโลยีดิจิทัลออกไปสู่ชนบท แต่บางพื้นที่ยังขาดโครงสร้างพื้นฐานทางเทคโนโลยีที่ดีพอ ทำให้การใช้งานเงินดิจิทัลเป็นไปอย่างจำกัด